สวัสดีค่ะมาพบกับจันหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้จันหอมก็ จะไปเอาหมักหลอดนะคะ กับใครเอ่ย ใครเอ่ยอ่าสวัสดีกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟองทิพย์ก็จะไปกับพี่จันหอมนะคะ
ค่ะไปเอากันเลยนะคะ ไปกันเลยนะคะนี่มะมักหลอดเออคำอีสานบะมักหลอดจะ
<laughs>
นี่นะคะจันหอมก็จะมาขอซื้อที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็
บ้าน
ใกล้ๆบ้านจันหอมเอง
ใช่แล้วค่ะ
ไปปิดกันเลยโอ้ขอซื้อหมักหลอดพอง ขอซื้อหมักหลอดพอง มีวะ
我们那个人喏，
อ๋อเขาปากเกียวเขาหน่อยเมีย
不叫他们多要喏。
อ๋อนี่นะคะ
ที่นี่เหมือนไม่ค่อยมีลูกนะคะ ในกล้องก็ไม่เห็นเลย
เฮ้ย หัวใหญ่มันไม่ค่อยมีเนาะมันน้อยอยู่ทางอินนั่นไง
มันตกหวย
นี่ไม่ค่อยมีนะคะเดี๋ยวอีกบ้านค่ะ
พี่ ใช้ทั้งเดียวพอ
เอาที่นี่แทนนะคะ
โอ้ใหญ่
โอ้ยที่นี่ลูก
เสียวไม่เสียวก็นะมึง
อ๋อ
แต่เราเตี้ยไง
ใหญ่นะคะที่นี่ ที่นี่ลูกใหญ่นะคะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า
โอ๊ย
ในกล้องไม่เห็นนะคะ ที่นี่จะมีเยอะมากค่ะ
หัวใหญ่ๆอันนี้อ่ะ
โอ้แสงแสงตะวันไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่แสงตะวันนะ
เขาไปใส่เสื้อเอารอยกับเอวเขาใส่เสื้อเอารอยคือหมักตัวหลอดอะต้นหมักหลอด
มาแล้วนะคะ
เราก็จะมาตำน้ำพริกหมักหลอดนะคะ ใส่อะไรบ้าง
ใส่พริก
ใส่พริก
ใส่ไปเลย
ใส่พริกนะคะ แล้วก็
เอออันเผ็ด ก็ใส่ ใส่น้ำปลา เดี๋ยวให้ได้ไปกันเลย
แดดฮ้อนทั้งนั้นเลยเนี่ย ทำเลย ตำคอกแดงเหมือนกันนะเนี่ย
ตำเป็นตำเป็น
ใส่ขิงอีกนะคะ แดดฮ้อนดีๆกันเนาะ
ถ้าอยู่ตรงแหลดก็จะร้อนนะคะ แต่ถ้าอยู่ตรงตรงตรงที่ไม่ใช่แหลดก็จะหนาว
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรอะคะ
ระหว่างรอพองทิพย์กำลังตำน้ำพริกจันก็จะมา ปอกมัน รอนะคะ นี่ก็เป็นมันสีม่วงนะคะ
เตรียมนะเว้ย กินให้หมดอะ
พักเลยแป๊บพักทั้งนั้นพัก พักเดี๋ยวกาพักเลยดิ ไปสน พักกาดกะปิก็ไม่จะมีเนี่ยในตู้เย็นนะมีอยู่ โอเคนะคะ โอ้ สี มันเยอะจัดเลยนะ น่ากินมากเลยขนาดยังไม่สุกนะเนี่ย จันก็ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะก็ใส่ถั่วเน่าไปด้วยนะคะ นี่เลย มาใส่แล้วนะคะ พี่สิมฮักก็มา
ไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้โห
ถึงที่บ้านแล้วนะคะ
เอายินดียินดีครับไม่สูงค่านะโทษทีนะวันนี้ว่าจะไปหาน้องแป้งนะเพื่อเตรียมของผักมาเยอะอยู่นะ
นี่เลย
โหหมักหลวนในนี่ก็มี
โอ้
โหก็เศร้านั่น
เออบอกแล้วว่าสาวค่ะไปไปเอาผักในสวนกันเลย
มีในนี้ด้วยซื้อเยอะ
ไปได้ไม่ได้สวนอยู่ที่นั่นหมดเลยเนี่ย
กันเลยนะคะ
เพราะว่าไปนา
ไปนาแล้วเอ่อทำสวนที่นาก็เลยไม่มีเวลา
อ๋อที่นาก็มีโซนอีก
มีค่ะ
ทำไมไม่ถ่ายให้เรารู้บ้าง
ถ่ายถ่ายอยู่นะคะ พี่ไม่เข้าไปดูหรือเปล่า
อาจจะไม่เข้าไปดูมั้งเนี่ย มีมะละกอด้วยนะมะละกอ
เหมือนเหมือนเจ้าหมักอันหมักสะพอปีเนี่ย
อ๋อ
โดนหมักช่อมปอปิดโพ่ง
ไรเป็นหาบอ่ะเนาะ
เอาขายเหรอ
ไผมซื้อเลย
อยู่
แล้วไปแหลกส่งตั้มมันเลยเหรอ
มีฮันอยู่มีฮันอยู่
เนาะเรากินกันประมาณแค่สามคนไหมแค่นี้
ใช่
ผมว่าอาจจะไม่หมดนะ หรือว่ากินส้มไม่ได้กินส้มโอ้จัดไป
ก็เอาผักกาดนี้ด้วยนะคะ
ร้อยแล้วนะคะ
มีเมนูเยอะมากเลยวันนี้นะสำหรับต้อนรับ
นี่เลยนะคะ ของทิพย์
ยินดีต้อนรับพ้องทิพย์กลับบ้านด้วยนะ ไม่ใช่แอปปีเปอร์นะ <laughs> ได้เป่าเค้กแล้วนะ
โอ้ยลืมไป
อีกเรือนสามเนาะ
อืม
อ๋อมีเงินดาดข้างบนด้วยนะ
เรือนสาม เลยใส่ ใส่ข้างบนเนาะ น่าจะอร่อยนะ
อืม
คิดว่า
ดีอันนี้ดูน้องเรากำลังจะกิน
ผักหลอด
มันหลอดเปรี้ยวๆนะ ที่เก็บในป่ามานะแต่ที่ผมไม่ได้ถ่ายต้นเป็นแบบไหนก็ดูคลิป ที่ภาษาวได้เลยนะ เอาอะไรออกเม็ด
เม็ดมันออก ออกยากนิดนึง
ส่วนมากที่นี่ไม่กินเม็ดมะหลอดนะโกไปออกต้นในท้อง
ได้แล้ว
เดี๋ยวที่กิน
แล้วก็ใส่ผัก
เอาใบผักกาดใส่ ที่นี่ทำไมต้องหุ่นดีนะกินผักแต่ผักนะครับเลย สาวเชียงตุงกินแต่ผักนะครับ นี่ครับ
ใช่
แล้วก็ น้ำจิ้ม
ใส่เลย
น้ำจิ้มอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
ถั่วเน่ากับ
ถั่วเน่า
กับ
กับอะไร
ขิง
กับขิงโอ้โห
โอ้ยกินยังไง
นี่ครับต้อง ก็กินนะครับกินเนี่ยพริกด้วยหรอมันเค็ม
ก็จะมากิน
ก็เหมือนจางกินมันมาร้อน
อันไหน
มันจะกินมันเนี่ย
เนี่ย
มันเผ็ดอ่ะมันเผ็ดอ่ะ
อืมอืม
โอ้โห
จะไปกินดูนะคะ
อันนี้เรียกว่ามันนี่ เรียกว่ามันเขาวัว
อร่อยค่ะรู้สึกว่ามัน
ทำต้มไม่ถึงครับ
เขาติดกับอ๋อ
ต่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยว
ต้มก่อนแล้วแหละ
เดี๋ยวกลับมาทางต้มมันกำแล้ว
เดี๋ยวค่อยต้มอีกรอบนะไม่กินไปก่อน
เอาเปรี้ยว หาเปรี้ยวอร่อย
อืม ก็อร่อยในแบบนี้ ปึ๊บ โอ้ยตุ๊กขนมอยู่นะ
ถ้าใส่กะทิขึ้นอร่อยแบบทำมันซุกๆเจีย
อืม อืมก็ไม่เคยลองอร่อย นุ่มๆหอม
ส้มตำนะคะ
แมวมากิน นี่ครับน้องสาวมาแล้วปิ๊บมันกินอะไรมีจานเหรอปะเอาไป
กินนะ มีแมวด้วยนะคะ แมวไม่มีอะไรกิน
ให้เอาไปทั้งหมดไอ้มันให้ยกให้จากจานให้กินให้หมด น้องสาวชื่ออะไรครับ
ของแก้วค่ะ
เฮ้ยทำไมชื่อสวยขนาดเนี้ยโอ้โหพองแก้ว
ชิมอร่อยมากเลยเนี่ย
โอ้จอนเอาทั้งนั้นปะว่า
ผิดใจ
บอกแล้วโอ้โหติดใจนะ
ผิดใจ นี่นะคะ
ไอ้กินได้ต้องกินส้มอร่อยอร่อยนะ
เออมาอร่อยก็อร่อยโคตรอร่อยเลย เนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยว่ะ ไหนพ่อมิตรว่าพามาหลอดคุยเนาะ โทษทีนะครับปึ๊บ
เนี่ยเนี่ยอร่อย
ถ้าอยากขึ้นมาซื้อปุ่นเนี่ย
เอาหัวใหญ่เอาหัวน้อยก็แล้วหัวใหญ่มันก็จะ
สุก
<laughs> มันสุก ขยะทั้งสมเนี่ย เขาก็กับเพียวนั้นนั้นมาเนี่ย เขากับวิดเอาเพียวคือ
ข้าวซาว
ก็เศร้ามากเนี่ยไม่ซองแต่หัวมันโบใหญ่เนี่ย
อันนี้ไม่ใครสุกเลยเนาะนึกหัวอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่โทษที แล้วก็ ใส่เป็นตัวนึงเดี๋ยว นี่ผักกันแน่พี่เนี่ยไปนะ เราดูกินของทิพย์กินน่าอร่อยอะไรอะไรอะไรก็อร่อยหมดอ่ะ
จะทำอะไรคะดี
ช็อกโกแลตเหรอดูก่อนเขา
ข้าวยโหยนะคะข้าวโหยเช่นเคย
เขายองหอยเขายองหอย
ถ้าพี่ซิมฮักมาบ้านทีไรข้าวยโหยต้องมาทุกที
พ่อชอบเขายองหอย ใช่ครับ เราชอบเขายองหอยดูนะครับทำนี้เลยบึก
<laughs> อืม นี่เลย
เป็นเรือแล้วก็น้ำจิ้มลง ผมกินไม่เป็นต้องถ่ายของที่แหละสวยกว่าโอ้ขาแดงๆเนี่ยจับอ่ะ
เอากินดูดิ อร่อยไหม
งัดดูเลย
<laughs>
คำใหญ่มากครับ
ดูหน้าก็รู้ว่าอร่อยใช่ไหม <laughs>
อืม
อร่อยมาก
ผักเยอะผักเยอะ
ค่ะมากินข้าวยังหวยกันนะคะ
นี่ครับข้าวซอยน้อยโอ้ข้าวซอยน้อยที่นี่น่าจะอร่อยมีผักเยอะนะ
ชิมดู
ตอนนี้ก็ผ่านยอดชั่วโมงผ่านพันซับแล้วนะครับก็ฉลองพองทิพย์กลับบ้านด้วยกันนะครับ แล้วก็เรากำลังคิดว่าเออพันผ่านพันซับเราจะทำอะไรจะทำบุญหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ
กินข้าวซอยน้อยนะคะ ก็
ข้าวซอยน้อยใส่ผักชีบู ให้สดๆร้อนๆ
ฮักคีโบ <laughs>
ผักชีบู
ผักชีโบ
จืนเจืองไงผักชีบู คำไทยอ่ะ
ผักชีโบกำไต
คำไทยว่ะเออ
กำใจ คำไทยไม่รู้ ภาษาไทยไม่รู้นะคะ
พี่ๆ ถ้ารู้ช่วยกันบอกเลยนะคะว่าคือผักอะไร
ภาษาญี่ปุ่นเนอะผักชีบูแน่ๆ
ผักชีโบ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นนะคะ
กำเขียวกำเขียวกำเขียวผักชีบู
<laughs> เรียนไปมั่ว
เรียนไปมั่ว
มาใจก้นไต้เขากับแถวน้องเมืองมีแต่ซื้อจื้อนี่มาปันบ่มีปลูกอะ
คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ